ดูดวง random นะคะ คุณกับเขายังจะได้มีการติดต่อกันอีกหรือเปล่า นะคะ แล้วการติดต่อครั้งต่อไปเนี่ยมันจะดีขึ้นไหม กดห้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย เหมือนกับคุณน่ะไม่ได้สนใจนะ จะติดต่อหรือไม่ติดต่อก็ช่างแม่งเหอะ เพราะมีความรู้สึกว่า ชีวิตน่ะไม่อยากที่จะคาดหวังในเรื่องของความรัก เออ เพราะเวลาคาดหวังแล้วมันไม่เป็นไปอย่างหวัง เดี๋ยวก็กลับมานั่งนอยเสมือนหวยกินอีกเหมือนเดิม ก็เลยเออแล้วแต่จะมาก็มาไม่มาก็ไม่รู้จะทำยังไงไง เพราะที่ผ่านมาได้แต่เติมเต็มชีวิตให้กับคนอื่น ต้องคอยตามต้องคอยเช็คดูว่า เขาอยู่ไหนทำอะไรเหมือนกับไม่ใช่ไปถามเขาแต่เช็คด้วยวิธีของตัวเองแบบนั้น แต่ตอนนี้ไม่แล้ว ใครจะทำอะไรเชิญ ฉันจะอยู่ในที่ของฉัน ใครจะติดต่อมา ก็ติดต่อมา ไม่ติดต่อมาฉันก็ทำมาหากินของฉันแบบนั้น แต่ คิดว่าเขาจะติดต่อมานี่ไง เขากำลังวิ่ง เขากำลังติดตาม เขาแอบส่องคุณ คนคนนี้มาแปลก เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากรู้จักคุณมากขึ้น และพอเวลาเขาไม่ได้ติดต่อกับคุณอ่ะ เขามีความนึกถึงคุณ เขาคิดถึงคุณ โดยเฉพาะเวลาตอนนี้เลยนะ คิดถึงอะไร ความน่ารัก ความ ละอ่อนไหม ความที่จิตใจดีอ่ะ เขาไม่เคยรู้สึกอย่างเงี้ยมานานละ เพราะเขาจบกับความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคมา เป็นอดีต แต่ตอนเนี้ย เขาอยากที่จะให้คุณเป็นปัจจุบันของเขา ใช่ หนึ่งเหรียญก็หกไม้ หกไม้มีความเป็นคู่กันด้วยนะ ถ้ายังไม่อินก็คิดว่าน่าจะมีความเกี่ยวพันกัน ในวันที่ตัวคุณ ไม่ได้สนใจละกับความรักแต่ความรักสิ่งที่ดีกำลังจะตามหาคุณ ใช่ แล้วคุณก็ได้เพียงแต่นึกว่า อืม ถ้ามันจะใช่มันก็ดี แต่ถ้ามันไม่ใช่อ่ะ ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งฉันได้ ในเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของฉัน ฉันจะต้องทนง และฉันจะต้องไปต่อในรูปแบบของฉันให้ได้ แต่จริงๆอ่ะ ใช่เหรอ ในใจไม่ใช่ก็แอบนึกถึงเขาอยู่หรอกเหรอ น่าจะเป็นแบบนั้นนะ เพียงแต่พยายาม ที่จะไม่กลับไปเป็นคนเดิม คุณคนเดิมอ่ะ ที่เคยเฝ้ารอ แล้วก็แคร์กับ ใครบางคนที่ในอดีต แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วไง ที่จะรอแต่เฉพาะคนที่มาเป็นคู่ แล้วฉันจะต้องไม่เหนื่อย ฉันจะต้องเป็นฝ่ายที่ได้อยู่เฉยๆบ้าง ฉันจะต้องได้มีคุณค่าในรูปแบบที่คนอื่นเห็นและเข้าหา คิดว่าคนคนนี้ไม่พลาด เขาจะจัดเต็มให้กับคุณน่ะ เพราะว่าเขาต้องการคุณ เขามีความ